ขับรถอยู่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องรอยขีดข่วน ถ้าเราติดฟิล์มกันรอยหรือ PPF นั้นสามารถซ่อมแซมตัวเองได้หากมีรอยขีดข่วนเล็กน้อย เพียงแค่ใช้ไอร้อนจากแสงแดดหรือไดร์เป่าผมฟิล์ม PPF ของเรานั้นมาพร้อมกับความหนาถึง สองร้อยสิบสอง ไมครอน ทำให้เราใช้รถได้อย่างสบายใจ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์รถขูดกับกิ่งไม้ หรือจอดรถแล้วมีสัตว์เลี้ยงขึ้นไปบนรถ มีโอกาสน้อยมากครับที่รอยขีดข่วนนั้นจะเข้าถึงสีรถของเราในคลิปนี้เราจะทำการทดสอบให้ดูนะครับ โดยนำแปรงทองเหลืองมาขัดกับฝากระโปรงเล็กที่เราติดตัวอย่าง PPF ไว้ที่ด้านขวาครับ ส่วนด้านซ้ายนั้นไม่ได้ติด PPF จากนั้นเราจะลอก PPF ออกให้ทุกคนดูนะครับ ว่าฝั่งที่ติด PPF นั้นรอยขีดข่วนเข้าไม่ถึงเนื้อสีของฝากระโปรงเลย ส่วนฝั่งที่ไม่ติดทุกคนจะเห็นว่ารอยขีดข่วนเต็มเลยนะครับ